เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เอ่อ Abu อุลตร้าแคสนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ล้างเช็คระบบใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกเดิมนะครับ เป็นประเก็นเป็น เปลี่ยนเป็น HT ร้อยนะครับ นะครับ ความลื่นก็ประมาณนี้ นะครับ วันนี้กลับไปเปลี่ยนเป็นของเดิมนะครับนะ จะเล่นดีกว่า เพราะระยะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เช็คระบบคลิกเสียง ตัวนี้หักนะ ถ้าจะเอาต้องสั่งแล้วก็ต้องรอนะครับ สวิตช์เสียง เสียงมันเป็นชุดเสียงสปริงนะครับ มันแค่ได้อยู่ประมาณแค่นี้ นะครับนะ นะครับ ไม่งั้นต้องเปลี่ยนฝาเจาะทำนะครับ ความลื่นก็ นะครับ ปรับหน่วงเปิดหน่วงได้อีกนะครับประมาณนี้
ได้เหรียญร้อยแล้ว
นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับผม เสียงที่ดังก็แก๊กก็คือตัวนี้ที่ที่บอกฝานะครับ ไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ ระบบเบรกก็เนี่ยเนียนๆนะครับ ลองไปเล่นดูครับนะ เสร็จเรียบร้อยครับ